น้องเฮาฟัง ตั้งแต่เดิมดาแต่เข้ามานั้น การปั้นหม้อมาจากไส เขาตอกแตกในเพิ่นเอิ้นเขาพญาศาสตร์นี่มาจากไสเดิมดามันตั้งแต่ก่อนมันมีอันพ่อแม่พี่น้องเฮามาจากเมืองโคราชแล้วจังได้มาปั้นหม้อเพิ่นว่าปั้นดินเผา แล้วเอาจังซี่เด้อ มาเฮ็ด มาทำข้าวตอกแตกนี่ก็มาแต่พูน พ่อแม่พี่น้องมาแต่ก่อนนั่นเป็นสองบ้าน หนึ่งบ้านหมู่ห้าสองบ้านหมู่หก หมู่ห้าบ่ได้เฮ็ดโอ้หมู่หกบ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่นั่งกินนั่งทานซื่อๆมีแต่หมู่ห้าคันเฮ็ดแล้วก็เลยมาฝากต้อนกันอะไรจังซี่ละจังว่าฮีดสิบสองข้องสิบสี่บ้านเพิ่นมีแต่ว่า อำเภอเมืองนั่นบ่มีเป็นหยังจังบ่มีมันมีสิบสามสิบสามข้องฮีดสิบสองข้องสิบสี่ฮีดยีเรือนเกียงอันนี้ก็แล้วแต่สิเว้ากันลงไป แล้วแต่เพิ่นไปทายทำมา อาหมอลำก็เลยสิเว้าจังซี่ซะก่อนโอ้โหโอ้โหยนาง อ่ะมีผู้สาวผู้หนึ่งเนาะ บัดนี้ผู้บ่าวถิ่ม ลงไปกรุงเทพลงไปกรุงเทพแล้วผู้บ่าวหลุดปาลาไลเพิ่นหลุดจักสิไปจังใดก็เลยเว้าโอ้อาวมา เลยว่าสร้างสิปาน้องถิ่ม กังให้แก้มมุกาแทน้ออาย สร้างสิปาน้องถิ่มกังหน้าแก้มมูไก่ สร้างมาปาน้องไว้ กลางกุ้งกวง สร้างมาปาน้องไว้กุ้งกวงหมอลำคอย เนาะเอาไปสีเนาะจังสีใด กวงหนีไป หนีหนีกลับขึ้นบ้านจองหาอ้อมกอดแม่อยู่บ้านสิจาต้านตาขึ้นหวังสิไปขึ้นเมื่อสางอีสานน้อบ้านแม่ไปทำ ข้าวตอกแตกและปั้นหมอทางบ้านเกาหลัง ทางบ้านมันเกาหลังมีให้มันเป็นอาชีพตั้งหวังประโยชน์ชาวอีสานตั้งแต่น้ำนานมาซาลือถือ ซาลือดังกองผมนี่เน่าในห้อง อันนั้นนี่อันผมนี่เน่าในห้องในห้องอีสานทองเมืองใหญ่ สิขอลาบวกหมู่เจ้ากุงกวงกูสุคน เออเออ น่ามันเป็น